สวัสดีครับผมพี่น้อง พบกับแม็กเตือนส้นกินครับ มื้อนี้แม็กกี่ส่วนพี่น้องมากินอาหารเมนูแบบง่ายๆครับตำบักหุ่งตำบักหุ่งใส่บักกอก <laughs> แม่ค้าสงสัยแพงบักพริกผมบอกว่าเอาเผ็ดๆขาวไอ้แตะอยู่ แล้วก็มีหมูกรอบครับ หมูกรอบตำบักหุ่งกินกับหมูกรอบ หมูกรอบใหญ่ๆฟังเสียงนะพี่น้อง กรอบจนลั่น ลั่นปัดลั่นปัด เด้อครับเด้อกินข้าวครับผม หมูกรอบ ก็รอแค่แลก็มี อืม อืม อ้าปากกว้างเลย มันหนาวพี่น้องปากแตก อืม พอกินครับผักหนอก กับผักกาด มื้อนี้บ่เน้นผัก เน้นหมูกรอบ อื้อหือ อืม กรอบดีๆครับ แยกหนังออกจากเนื้อ อืม หน้าหนาวนี่ อย่าให้อิหยังเผ็ดๆไปถือกันปากที่มันแสบด้วยครับเออที่มันแตกด้วยครับ <laughs> แสบครับผมพี่น้อง อืม อืม แสบปาก อืม อืมฟังเสียงครับ อืม อืม โอ้ อืม กรอบอีดี จับกันเลยครับ อือหือ อืม กรอบจนสนั่นหู หูอื้อเลยยำหมูกรอบแต่ละเทีย โอ้แซ่บที่สุด มากินของกันนะครับเด้อพี่น้อง อืม อืม กรอบนอกนุ่มในครับ อืม อืม เอาไปเฮ็ดผัดกะเพราก็ได้หั่นๆๆเฮ็ดผัดกะเพราหมูกรอบก็แซ่บคัก อืม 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 นี่เป็นเนื้อมันครับ อืม อืมตำบักหุ่งใส่บักกอก <coughs> ใส่เปียกบักกอกในมันไปใส่บุ <laughs> เอาใส่แต่เปียก อันนี้ผมเคยกินบ่เบิดดอกครับ อืม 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 แซ่บอยู่ครับลองมึงนะครับหมูกรอบใส่กับตำบักหุ่งนี่โอ้เข้ากันอยู่ครับ ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม็กเตือนส้นกินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม็กกันด้วยครับเด้อ คลิปหน้าแม็กซียังกินข้อติดตามครับผมมื้อนี้ขอตัวจบคลิป ตำบักหุ่งกับ ทอดหมูกรอบไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตาม ขอบคุณครับผม